คนค่ะไม่ต้องตกใจไปนะคะว่าทำไมวันนี้พี่อีฟถึงแต่งหน้าแบบผีๆแต่งตัวน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้เพราะว่าวันนี้พี่อีฟจะมาทำ challenge ที่น้องๆหลายคนขอกันมาเยอะมากๆเลยก็คือการทำสมูทตี้จับฉลากสุดสยอง เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบส่วนผสมของสมูทตี้จับฉลากในวันนี้ว่ามันจะสยองเหมือนหน้าพี่อีฟขนาดดูกันเลยค่ะซอสมะเขือเทศน้ำผึ้งซอสน้ำพริกเผา gummy bear ปลากระป๋องยาบำรุงสตรีตาหมอเสง อันนี้เป็นผีผู้หญิงนะคะก็เลยต้องกินยาสตรีแคบหมูน้ำกระเจี๊ยบแดงเหมือนเลือดปลาหมึกเบนโตะวิปปิ้งครีมมะเขือเทศสีดานะคะด้านนี้ก็จะเป็นกระดาษที่เขียนวัตถุดิบต่างๆใส่ลงไปนะคะสำหรับจับฉลากขึ้นมาค่ะในวันนี้ผีอีฟจะมาปั่นสมูทตี้สุดสยองแบบจับฉลากซึ่งวันนี้นะคะพี่อีฟจะจับฉลากทั้งหมด7อย่างเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะสยองพองขนและจะดื่มได้ไหม วิปปิ้งครีมค่ะวิปปิ้งครีมเนี่ยทำทีไรนะได้ทุกทีเลยไม่รู้ทำไมเพราะว่าหน้าแบบหน้าหวานหรือเปล่า <laughs> โอ้ยใส่ไปเยอะมากเลยอะ ปิ้งเป็นน้ำผึ้งค่ะเอายังไงก็เอาเลย ใส่ลงไปแล้วนะคะนี่ตอนนี้มันยังน่ากินอยู่นะ อ้าวโอ้ยเรามาลุ้นใบที่3กันเลยค่ะ ปิ้งมันก็คือ gummy bear 3อย่างนี้ไม่สยองสักอย่างเลยนี่นะคะ gummy bear ของเราว้ายเรานำหมีไม่ปั่นแล้วนะคะ
1 2 3 4 ตัว
สูตรเวทมนต์ของพี่อีฟครั้งที่4เป็นปลาหมึกปรุงรสเบนโตะนั่นเองกลิ่นหึงมาก ใบที่5จะเป็นอะไรนะคะมาลุ้นกันเลยค่ะปิ้งน้ำกระเจี๊ยบสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ มาดูน่ากลัวพิลึกอะปลิงใบที่6แล้วมันก็คือปึ้งยาสตรีบำรุงหรือยาบำรุงสตรีนั่นเองนี่นะคะคือเคยจิบอะแล้วมันกินไม่ลงอะมันแบบไม่อร่อยซะเลยอะค่ะ <laughs> รสชาติมันเป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะอันเนี้ยสุดท้ายนะคะใบที่7เรามาลุ้นกันนะว่ามันจะเป็นอะไรปึ๊บเขย่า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 คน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 มันก็คือปลากระป๋อง โอ้ยนี่ พี่อีฟจะใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปนิดนึงนะคะโอ้ยโอเคค่ะน้องๆคือแบบมันไม่ใช่กลิ่นอย่างเดียวนะน้องๆนี่คือหน้าตาสมูทตี้สุดสยองก่อนนำไปปั่นนะเผอิญว่าฝามันหายนะคะเราจะใช้อันนี้ปิดนะคะ <laughs> 1 2 3โหพลังการปั่นรุนแรงมากค่ะ โอ้ยโอ้ย สีมันแบบสีมันบลึมมากึ๋ยมากเลยอะสุดยอดค่ะน้องๆเหมือนน้ำบูดนะคะน้องๆ <laughs> นี่ก็คือหน้าตาสมูทตี้ที่ได้ทำการปั่นเรียบร้อยแล้วนี่โอ้ my god สีมันน่ากลัวมากๆค่ะน้องๆปิ้ง ตอนนี้พี่อีฟมีความรู้สึกว่ามันเหมือนอาหารหมานะคะปั่นมากๆเลยกลิ่นมันไม่ไหวจริงๆค่ะน้องๆ1 2 3เอ้ยกลิ่นมันแบบ ปลากระป๋องชัดๆ กินไม่ได้จริงๆพี่จะพยายามกลืนไม่ลงอ่ะน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะกินสมูทตี้สุดสยองสักคำหนึ่งอยากจะลิ้มรสความอร่อยเหมือนพี่อีฟนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะขอบคุณสำหรับการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ